สวัสดีค่ะ กฎ 5 ข้อของคนโคตรมีความสุขนะคะ 5 ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ตามป้าพลล่ามาเลยค่ะ 1. Let it go อะไรที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป อย่าจมปักกับเรื่องที่จบไปแล้ว ทั้งอดีต ทิ้งอดีตและอยู่กับปัจจุบัน 2. Get a move on ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เสียเวลาคร่ำครวญ 3. Follow your heart ทำตามหัวใจเรียกร้อง อยากเป็นแบบไหน อยากไปที่ไหน อยากทำอะไร ตัดสินใจทันที ไม่สร้างเงื่อนไข 4. Think positive เชื่อมโยงทุกอย่างกับความคิดบวก หาเหตุผลเพื่อขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น 5. Carelessness ไม่แคร์ Carelessness ไม่แคร์อะไรที่ไม่จำเป็น เพราะชีวิตของคุณ สิ้น เพราะชีวิตของเราสั้นเกินกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรที่มีความสุข ใช้ชีวิตให้เป็นของขวัญทำเถอะ แล้วจะโคตรมีความสุขค่ะสำหรับป้าพลล่าก็มีกฎ 5 ข้อของโคตรมีความสุขหนึ่งก็คือ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องไปจดจำนะคะ 2ก้าวไปข้างหน้า 3ทำตามหัวใจเรียกร้อง อยากทำอะไรไปที่ไหนก็ไปไม่ต้องสร้างเงื่อนไข 4 เชื่อมโยงความคิดบวกให้กำลังใจตนเอง ขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะได้แกร่งมีพลัง ไม่แคร์อะไรที่ไม่จำเป็น เพราะชีวิตของเราสั้นเกินกว่าที่จะไม่ทำอะไรที่มีความสุข ใช้ชีวิตเพื่อเป็นของขวัญให้ชีวิตนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ